ก่อนนะ
คาโลฉี่ใส่กางเกงป๊าป๊าเหรอ คาโลฉี่ใส่กางเกงป๊าป๊า ใช่ไหม ไอเด็กอ้วนของแม่ ไอเด็กอ้วนของแม่โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หลับแบบอยู่หน้ากล้องหลับแบบน่ารัก นี่ดิหลับแบบรอ นอกกล้องนี้เนี่ย งูหน้า
ว่าน้องเหรอ ว่าน้องอีกแล้วเหรอ ว่าน้องอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าน้องอีกแล้วเหรอฮะ
เสียงตัวเองไปไหนเนี่ย เสียงตัวเองไปไหนเสียงลงแล้วเนี่ย เสียงไปไหนแล้ว
เสียงไปไหนคือ
เสียงตะกี้เนี่ยเสียงไปไหนแล้ว
ว้าว ตัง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 
ไอ้ทำมืออีกแล้ว
เอาให้น้องหน่อย น้องจะนอนนี่นะลูกเนาะ น้องจะนอนนี่
ทำตัวน่ารัก
เบาหวาน อยากรู้ว่าแบบลูกจะโตมาแล้วมีความรักยังไงแล้วลูกจะโตมาอยากเป็นอะไร ลูกจะโตมาแล้วแบบ ทำงานอยากทำงานอะไรอยากทำอะไรอะไรเงี้ยแบบอยากรู้อะ โทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหน เขาอยากอ่านคอมเมนต์ เพราะว่า แม่ง่วงทุกคนแม่ง่วง
หอมดีวะ
หอมมาก
อ่ะให้ได้รีวิวอีกตัวหนึ่งนะลูกตัวนี้หอมมากเราใช้อยู่
เราอยากได้ดีมี่อ่ะ
เราใช้อยู่
มีรีวิวติดต่อคาโลมาหลายตัวมากทุกคนแต่ยังไม่ firm เราเรียกราคาแพงไปหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ firm มีแต่แบรนด์ใหญ่ด้วยพี่ๆ คาโลแบบ คาโลเป็นชุบตาตัวน้อยเหรอครับผม
ใช่ชุบตาตัวน้อย
เปิดแอร์ 26 25ค่ะ
แล้วแต่บางเทื่อก็25บางเทื่อก็24
ใช่
มันร้อนเพราะแอร์เราไม่ได้แอร์ไงแอร์เราแอร์เล็ก
แอร์เล็ก
ถ้าแอร์ใหญ่ข้างบนนะ26กับ มันเย็นแล้ว
ง่วงมากเลยทุกคนหนูสามารถหลับได้เลยนะเนี่ย สามารถหลับได้เลยนะคะผม
โอ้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  โอ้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  แต่แดนแต่แดน
ดีใจคนกินไฟเบอร์แล้วชอบพี่ๆขอบคุณมากๆเลยที่มารีวิวให้หนูนะ
ให้เขาร้องเพลงให้ฟังนะลุง ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ
ฟังเพลงพี่ตอน9ขวบตอนนี้16
เพลงอะไร
แล้วยังฟังขอบคุณมากเลยค่ะ
เพลงอะไร ขึ้นเพลงอะไรเหตุผล
ไม่รู้
ขึ้นต้นมาไงนะ
ไม่รู้ ทำไงน้องถึงไม่ติดอุ้มแบบสายไปสายมาเพราะไม่เคยทำค่ะอุ้มนิ่งๆ
ทำแล้วเขาตื่น
หลับเลยค่ะคุณพ่อ
ทำแล้วเขาไม่ชอบ
ให้พ่อ
เขายันเรา
ขอเคล็ดลับเลี้ยงน้องหน่อยไม่มีสูตรตายตัวหรอกพี่ๆเราอยากเลี้ยงไงเราก็เลี้ยงเลยเราไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นเชื่อหนู
สูตรเอาชีวิตรอดไปวันๆครับ
ใช่สูตรเอาชีวิตรอดไปวันๆ <laughs> เราอยากเลี้ยงไงเราเลี้ยงเลย
เอาชีวิตรอดไปวันๆ
ฟังแค่หมอแล้วก็หมอบอกยังไงก็ทำตามแค่นั้นค่ะแล้วก็ศึกษาเอา
ศึกษาเพิ่ม
ไม่มีสูตรตายตัวหรอกทุกคน แล้วก็เราก็ไม่อยากไปบอกว่าแบบต้องทำแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ
มันเลี้ยงไม่เหมือนกับเรา เขายังโตมาไม่เหมือนกันเลย
ใช่
เลี้ยงแบบเอาชีวิตรอดไปวันๆเนาะ โตขึ้นมาอยากเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น เป็นคนดีก็พอนิสัยดีก็พอเนาะ แล้วแต่ปากดูด อยู่เอาออกปุ๊บเนี่ย ก็ถ้าจะเอาออกนะต้องออกตอนที่เขานอนอยู่ดูที่นอน ดึงปุ๊บเขาจะแบบหลับไปเลยมันจะสลบแหละ ดึงปุ๊บปั๊บเลย น้อยชอบปากกอดมั้งเนี่ย มือมันอุ่นนะหนู
<laughs>
มือมันอุ่นนะหรือยังไง มือจะวางก่อนนะ
ดีจังเลยเลี้ยงให้ติดมือคุณพ่อคุณพ่อเขาเลี้ยงเองให้ติดมือเขาเองค่ะเขาอุ้มตลอด คุณพ่อเขาอุ้มตลอดมันก็เลยติดมือเขา ก็เลยแบบเอาสั่นอยากให้ติดมือเจ้าของกะติดสั่น ก็เลยให้ติดไปเลย
เอามา
จะมีน้องอีกไหมคะยังไม่ได้คิดเลยค่ะทุกคนตอนนี้หาวิธีอยู่ว่าจะคุมแบบไหน ตอนนี้ บอท่านได้คิด พี่แม่ว่าบ้านไหนว่าคุมแบบไหนดียาคุมเหรอยาคุมหรือฝังเข็มหรือว่าอะไร ใครมีแบบรู้สึกว่ามันดีอะไรที่มันไม่อ้วนอะไรเงี้ยมีไหม
ลองมาเตือนตัวเองดิมันย้อนหลังเลยนะ ขนาดตัวเองเมื่อวานตัวเองไม่ปักตะกร้ามันยังขึ้นเลย
ไม่ไม่ แบบฝังค่ะมันเจ็บไหมพี่มันเจ็บไหม
เจ็บ
ฝังคือฝังมันเป็นเข็มอยู่ข้างในร่างกายเราเหรอหรือว่าไงอะ พาไปหาหมอเกตนะตัวเองพาเขาไปฝังเข็ม
ฟังตรงไหนฟังข้างล่างเหรอ
ไม่นี่ฝังที่แขนมั้งใช่ไหมทุกคน มันเป็นเข็มในร่างกาย
เข็มเลย
เจ็บตอนเอาออกเนี่ยเขาฝังอยู่แขนว่ะ ฝังใต้ท้องแขน
ทำไมฝังตรงนั้นทำไมมันไม่มีรูอ่ะ
มันจะเป็นยากระจายเข้าเส้นเลือดมั้ง
เป็นตัวที่ยับยั้ง
จะเจ็บตอนฉีดยาชาแล้วเขากรีดเหรอแล้วเป็นแผลเป็นไหมพี่ กินยาคุมดีกว่ากินยาเอาเลยย่า ฉีดคุมก็ได้ค่ะง่ายดี กลัวมันจะนี่ไงกลัวมันจะแบบ พองไง ปล่อยมีครั้งเดียวเลยโอ้ยพักเนาะหนูเข็ดมากถ้าบอกว่าให้หนูไปท้องตอนนี้หนูเข็ดจริงๆหนูพูดตรงๆ เพราะตอนท้องหนูทรมานสุดๆ หนูไม่ได้ทรมานตอนคลอดเลยหนูรู้สึกว่าตอนท้องเป็นนี่ยังที่แบบโอ้โห เหนื่อยมากทุกคนไม่ไหวอ่ะ เขาอยากอ่านคอมเมนต์ก่อน
ขอ20 ตะกร้าไปครับ
เขาอ่าน
รับแล้ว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 
เขาอยู่
รับแล้ว
พี่ย่าคุมแบบฝังเข็มเลยมันอ่ะหนูถามก่อนว่ามันเป็นแบบไหนเขากรีดเหรอกรีดแล้วมันเป็นแผลไหมพี่ มันทำยังไงอ่ะพี่ลองเม้นมาให้หนูอ่านก่อน ฝังดีสุดตอนนี้ฝังอยู่ค่ะ5 ปีฝังเข็มอยู่ได้3 ปีค่ะถ้าฉีดอยู่ได้3 เดือน กินยาเดี๋ยวลืมกินบ่แม่นหรอกข้านกินนะยานะคะหนูข้าน เขาจะใส่เข็มเขาจะใส่ในเข็มแล้วก็ ถอดเข็มออกมาค่ะ แล้วจะเป็นผื่นเหมือนขวดพลาสติก ไม่กรีดกรีดนิดเดียวนะสรุปกรีดหรือว่ากรีด ลางคนเอาพวกกรีดลางคนเอากรีดนิดเดียว <laughs> แล้วมันเป็นแผลเป็นไหม ฝังเลย5 ปีกินยาเดี๋ยวพลาด ฝังไม่อ้วน เนาะ ฝังเอา อีกสัก3 ปีค่อยมีน้องให้คาโล เอาเป็นอย่างล่ะ อีก3 ปีมีน้องให้คาโล ให้คาโลโตก่อน
อุ้ยคนนี้ขึ้นทีเดียว8,000ว่ะ
มัว
เอาจริง ดูดิ
คาโล เสียงคาโลคาโลเรียก คาโลไปไหน คาโลอยู่ใน
มุ้ง
มุ้ง อ้าว
กลางคืนเขาจะนอนที่แบบ
อยากเห็นคาโลคาโลนอนอยู่ครับเดี๋ยวใกล้ตื่นแล้วแหละพี่ๆเดี๋ยวหนูไปเอา